ครับผมสวัสดีครับเจอกับผมอีกครั้งครับผมกับช่องเกษตรบัณฑิตครับผม ครับวันนี้ก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะครับ มาแนะนำแนวทางและก็เทคนิควิธีการภูมิปัญญานะครับคนของคนโบราณที่ เล่าต่อกันมาแล้วก็ปฏิบัติสืบต่อกันมาครับผมว่า เรื่องใบกระท่อมนะครับ โดยเฉพาะทางใต้ครับผมซึ่ง มีการปลูกมาหลาย หลายชั่วอายุคนเลยนะครับ แล้วก็ ต้นกระท่อมแต่ละต้นก็รสชาติจะไม่ค่อยเหมือนกันนะครับ ก็คือผิดเพี้ยนไปตาม แต่ละสายพันธุ์แล้วก็แต่ละท้องที่นะครับ หรือว่าสภาพดินสภาพ ภูมิอากาศต่างๆ ครับผม แต่ว่าวันนี้นะครับเดี๋ยวโดยส่วนตัวนะครับก็คือจะพาเพื่อนๆมานะครับ ลองสาธิตนะครับ แนะนำแนวทางทำให้ต้นกระท่อมนะครับ ต้นปลูกใหม่หรือว่าต้นใหญ่ ๆ นะครับ ก็ ที่ใบขมนะครับ ไม่มันทานไม่อร่อยครับผม หรือว่าต้นเล็ก ๆ แบบนี้นะครับ ซึ่งกว่าเราจะทานได้นะครับ ก็จะเมือกและก็จะขมยังไม่สามารถที่จะรับประทานสดได้ ดังนั้นต้องไปผ่านการต้มซะก่อนครับผม แต่วันนี้นะครับก็คือเดี๋ยวจะแนะนำวิธีนะครับ การทำให้กระท่อมนะครับ ซึ่งมีลักษณะต้นอายุ ต้นนี้ก็ไม่น่าจะถึง1 ปีนะครับ ก็คือเกือบเกือบปีหลังจาก ปลูกก่อนปลดล็อกไม่นานครับผม ซึ่งเป็นวิธีโบราณที่ จะเรียกว่า มีหลักวิชาการอ้างอิงหรือเปล่านะครับ ก็อันนี้ก็ไม่สามารถตอบได้ครับผมก็เป็นแนวทางปฏิบัติที่ สืบต่อกันมาแล้วก็ปฏิบัติต่อๆกันมาครับผมก็จะเป็น กากมะพร้าวนะครับ จากที่ในครัวเรือนเป็นวัสดุเหลือใช้นะครับ เป็นส่วนผสมก็คือจะเอามาทำให้ต้นกระท่อมต้นนี้นะครับ มีรสชาติหวานแล้วก็ไม่ขมนะครับ ก็สามารถทานได้ตั้งแต่เล็ก ๆ ครับผมโอเคครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยครับผม วิธีการก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเอากากมะพร้าวนะครับ ใส่ไปบริเวณรอบโคนครับผม ซึ่งถามว่า จะมีปัญหาด้านเชื้อราหรือเปล่าครับผม เพราะว่าโดยส่วนตัวช่องผมนะครับ กว่าที่จะปฏิบัติหรือว่า จะทดลองอะไรสักอย่างนะครับ ก็จะคำนึงถึงผลดีและก็ผลเสียครับผม ซึ่งจากการทดลองใส่ต้นใหญ่หรือว่าต้นขนาดนี้นะครับ ก็ ถ้าเกิดในหน้าร้อนนะครับ ก็คือปัญหาเรื่องเชื้อราแทบจะไม่มีนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นหน้าฝนนะครับ ก็แนะนำให้เพื่อนๆใช้วิธีการฉีดพ่นพวกเจ้าสโกโดมานะครับ หรือว่าพวกยาฆ่าเชื้อราที่เป็นเคมีภัณฑ์ต่างๆ ก็สามารถช่วยเหลือได้ แต่ถ้าเป็นหน้าร้อนนะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับผม โอเคครับก็ หลังจากที่คลิปที่แล้วตอนที่แล้วนะครับว่า เพื่อนๆ พามาดูต้นเสียบยอดต้นนี้นะครับก็คือจะเป็นต้นกระท่อม ขี้หมูนะครับก็คือจะเป็น ต้นกระทุ่มนั่นเองเลยครับแล้วก็ผ่านการเสียบยอดด้วย ยอดพันธุ์ดีของต้นกระท่อมสายพันธุ์ที่เราคิดว่ารสชาติถูกปากครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับตามสัญญาเดี๋ยวผมจะเลือกมาสักใบครับผมเพื่อที่จะมารับประทานสดดูครับผมว่า ต้นขนาดนี้นะครับสามารถทานสดได้หรือยัง ต้นไม่โตนะครับก็เล็กกว่า แป๊บ PVC 4 หุ่นนิดนึงครับผม โอเคครับใบเดียวพอครับ ก็โอเคนะครับต้นนี้ สามารถทานสดได้เพราะว่าโดยส่วนตัวผมเนี่ย จะเป็นคนที่ไม่ ก็เรียกว่าไม่ค่อยทานกระท่อมเป็นอาชีพก็คือจะทานเป็น บางครั้งบางคราวเท่านั้นเองครับผมก็คือ ทานเฉพาะเวลาที่ทำงานหรือว่าออกกลางแดดหรือว่าสู้แดดต่างๆนะครับก็คือ คืนน้ำไปแล้วก็ โอเคครับถือว่าเป็นรสชาติที่ดีแล้วก็ถูกปากมาก ก็ ตอบปัญหานะครับว่า ต้นกระท่อม ขี้หมูนะครับเสียบยอด กระท่อมปันดีประทานโทษครับ เต็มปากครับผม ว่า จะกลายพันธุ์หรือเปล่าแล้วก็สามารถ นำมารับประทานหรือว่านำไปจำหน่ายหรือว่า จะผิดเพี้ยนไปจากต้นแม่หรือเปล่านะครับ ผมก็การันตีให้สำหรับต้นนี้นะครับ ว่า ต้นนี้รสชาติเหมือนต้นแม่ทุกอย่างนะครับที่อยู่ข้างบ้านซึ่งจะเป็นต้นโตซึ่งโดยส่วนตัวนะครับได้ทำการเสียบ ยอดเอาไว้นะครับ แต่ลักษณะการเสียบค่อนข้างจะต่ำนิดนึงครับผม ไม่ผิดเพี้ยนครับผม ถ้าเกิดมีการผิดเพี้ยนก็ไม่ใช่มีอะไรยุ่งยากมากมายนะครับให้เพื่อนๆสามารถเสียบซ้ำนะครับ2ชั้น3ชั้นหรือว่าจะทำเป็นกระท่อมแฟนซีก็สามารถทำได้นะครับก็คือหลายๆพันในต้นเดียวกันเดี๋ยวผมจะ สาธิตนะครับใน โอกาสว่างๆก็จะสาธิตทำกระท่อมแฟนซีนะครับก็คือในหนึ่งต้นมีหลายสายพันธุ์ครับผมโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆชัดๆครับผม วิธีการ <coughs> ใส่ตัวกากมะพร้าวตัวนี้นะครับก็ใช้วิธีการหว่านบางๆนะครับบริเวณรอบวงโคน โตเร็วมากครับปลูกก่อนปลดล็อกได้ไม่นานครับผม ก็มีการสร้างยอดสร้างใบแล้วก็ลักษณะ สูงเกือบท่วมหัวแล้วครับ ก็ช่วงนี้นะครับก็จะเป็นติดหน้าแล้งครับผมก็ โดยส่วนตัวก็จะใช้วิธีการใช้ระบบน้ำหยดช่วยครับผมเพราะว่ากระท่อมเป็นพืชที่ชอบน้ำครับผม เขาจะขาดน้ำไม่ค่อยได้ ส่วนอีกต้นหนึ่งซึ่งจะเป็น ต้นเพาะเมล็ด ก็จะมีลักษณะก็คือปลูกพร้อมกันก็ ลำต้นใกล้เคียงกันแล้วก็โตได้ ไม่แตกต่างกันเยอะครับผม ต้นนี้เป็นต้นเพาะเมล็ดนะครับแล้วก็เกิดการโจมตีของพวก อันนี้ที่ผมเจอจะเป็นมดครับผมซึ่งมาวางไข่บริเวณใบต้นกระท่อมก็ได้แก้ไข ไปครั้งหนึ่งแล้วครับผมก็น่าจะโอเคแล้วครับ โอเคครับก็ตามสัญญานะครับก็คือ หลังจากที่ได้ทานต้น เขาเรียกว่าต้นเสียบยอดมาแล้วนะครับเดี๋ยวจะลองทานเจ้าต้น เพาะเมล็ดดูบ้างนะครับว่ารสชาติจะแตกต่างกันเยอะไหมนะครับ ก็ใบไม่ค่อยสวยเดี๋ยวเลือกใบสักนิดนึง โอเคเอาใบนี้แล้วกันนะครับ ก็ รสชาติก็เหมือน ไม่ขมครับผมก็สามารถทานสดได้แล้วแล้วก็ ออกจะมันๆไม่ขมมาก ก็เหมาะสำหรับคอกระท่อมนะครับที่จะ นำไปรับประทานครับผม ก็โอเคครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับก็ ฝากกดไลค์นะครับคนละ1ไลค์กดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้สร้างได้สร้างสรรค์วิดีโอดีๆต่อไปในอนาคตด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับผมสำหรับแนวทางการ ทำให้กระท่อมนะครับต้นปลูกใหม่หรือว่าต้นใหญ่ที่รสชาติไม่อร่อยไม่มัน ขมนะครับทานไม่ได้ก็เป็นแนวทางและก็วิธีการแบบภูมิปัญญาโบราณนะครับเป็น ถ้าพูดง่ายๆเป็นหลักวิชาการบ้านๆครับผมที่ ใช้แล้วได้เห็นผลจริงครับผมโอเคครับครับผมสวัสดีครับ